ดีใจหรือเปล่าซีศิวัฒน์เปิดความรู้สึกหลังเสียบพิธีกรแทนกันกันตถาวร ซีศิวัฒน์เปิดความรู้สึกหลังต้องรับหน้าที่แทนพิธีกรแทนที่กันกันตถาวรผ่านรายการแฉระบุว่า ว่าด้วยเรื่องพิธีกรใหม่ในร้องข้ามกำแพงจะบอกว่าเราจะดีใจไม่มีคนในวงการคนไหนที่จะพูดได้อย่างเต็มปากว่ามันเป็นเรื่องน่ายินดีการที่เราได้บางสิ่งบางอย่างมาแล้วมีบางคนต้องสูญเสียไม่ว่าจะเป็นผู้เสียหายหรือแม้แต่กันกันตถาวรเองเราพูดได้ไม่เต็มปากหรอกว่าเรารู้สึกดีใจกับมันค่ะนี่ก็คือความรู้สึกของหนุ่มซีศิวัฒน์นะคะที่ได้มาเปิดเผยถึงความรู้สึกผ่านรายการแฉนะคะว่าตนเองดีใจหรือไม่ที่ได้มาเสียบแทนกันกันตถาวรซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีหลายคนนะคะมองว่าซีศิวัฒน์เนี่ยอาจจะดีใจหรือเปล่าที่ได้มาเป็นพิธีกรรายการนี้แทนกันกันตถาวรนะคะในวันนี้ซีศิวัฒน์เองก็ได้มาเปิดใจถึงเรื่องนี้นะคะว่าจะบอกว่าดีใจก็ไม่มีใครพูดได้เต็มปากนะคะสำหรับคนที่ร่วมวงการเดียวกันแล้วถึงแม้เราจะได้มาแทนหน้าที่ของเขาแต่เขาเองเป็นผู้ที่สูญเสียแล้วก็มีความทุกข์นะคะเราก็ไม่มีใครที่ว่าจะดีใจหรอกที่ได้ทำหน้าที่แทนเขานะคะทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ที่มองมาแล้วก็เลือกให้เขามาแทนกันกันตถาวรแค่นั้นเองนี่คือความหมายของซีศิวัฒน์ที่มาเปิดเผยถึงความรู้สึกผ่านในรายการแฉค่ะ